สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อีทจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต เบี้ยผักของอีทนะคะ ไม่เบี้ยแล้วสิ เพราะว่าต้นโตแล้วค่ะ อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือกำลัง ต้นอย่าง สมบูรณ์มาก ได้เวลาจะย้ายลงกระถางแล้วค่ะ เพราะว่า เขาต้นโตแล้วก็เบียดเสียดกัน เยอะเกินไป แดดก็มาช้าเหลือเกินจ้าปีนี้ อืม นี่จะทำการย้ายเขาลงกระถางแล้วค่ะ มีแต่ต้นสมบูรณ์ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเขาเบียดกันเยอะเหลือเกิน ปลูกใส่กระถางนี้นะคะ ช่วงที่เราไม่มีพื้นที่ เราก็ให้เขา เบียดกันอยู่ตรงนี้ก่อน ให้โตอยู่ตรงนี้ก่อน ต้นนี้ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะได้เด็ดใบ ทิ้งด้วยค่ะ เพราะว่าใบเขา ไป รบกวนการเจริญเติบโต มีดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะมีดอกแล้วค่ะ มีดอกแล้ว อันนี้ก็มีดอกแล้วค่ะ มีทุกต้นเลยค่ะ เท่าที่ดู นี่ มีต้นเล็กๆก็ มีแล้วค่ะ มีดอกเป็นดอกแล้ว จะทับ จะ จัดการย้ายกระถางให้เขาซะ เพราะว่าเขาเบียดเสียดกันเหลือเกิน น่าสงสาร ต้องการพื้นที่ใหม่แล้ว ได้เวลาแล้วค่ะ แดดมาแล้ว อันนี้ก่อนที่อีจะเอาลงกระถาง อีจะเด็ดใบเขาออกก่อนเลยดีกว่า ใบ จะได้ไม่เบียดเสียดกันเกินไปนะคะ เด็ดไปเลย ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาจะบังแดดต้นอื่นด้วย ให้เขาได้ไปเลี้ยงส่วนยอดเขา อันนี้ก็มีดอกแล้วค่ะ มีดอกทุกต้นแล้วค่ะ พร้อมจะขยายพันธุ์เต็มที่ ใบไม่สวยก็เด็ดออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดเขาจะได้เด็ดใบออกเขาจะได้ สารอาหารจะได้ไปเลี้ยง ข้างบนได้เต็มที่ เด็ดทิ้งไปเลย นี่ก็เหมือนกัน ใบไหนไม่เจริญเติบโตก็เด็ดออกไป ส่วนพวกนี้ก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ หลังจากที่มีแดดเอาออกมาตากแดด รู้สึกว่าจะโตเร็วมาก ตอนอยู่ในบ้านยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ อืม จริงแล้วลงกระถางเลยก็ได้ นี่ กำลังสวยงาม ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกที่ อีทเพาะไว้ ก็กำลัง กำลังโตกำลังสวยเหมือนกันค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งกระถาง แต่อีทก็ไม่รู้นะคะว่าพริกอะไร เดี๋ยวต้องรอให้โตก่อน อันนี้ก็มะเขืออีกหนึ่งกระถางค่ะ ส่วนอันนี้คือมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ เรายังไม่มีพื้นที่ลง อิทก็เลยเอาเข้าไว้ในกระบะเพาะอย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้ตั้งแต่เพาะมาเลยค่ะ เขาโต โตแบบ โตดีมาก สงสัยพื้นที่น้อย ได้รับสารอาหารเต็มที่ เดี๋ยวก็จะเอาลงดินแล้วค่ะ เพราะว่าโตเยอะแล้ว แดดก็เริ่มมาเหมาะที่จะทำการปลูกแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็มะเขือที่ปลูกในบ้านมาข้ามปีนะคะ ออกดอกเยอะมาก แต่ว่ายังไม่จับลูกให้สักลูกเลย ยังไม่ติดผลเลย อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เขาอาจจะยังไม่ถึงเวลา รอกันไปก่อน นี่ก็ดอกเยอะแยะมากมาย แต่ดอกล้วนๆ เดี๋ยวจะเด็ดใบเล็กๆแขนง ตัดแต่ง เพราะว่าดูเขาจะรกเกินไป พวกนี้ก็มะเขืออีกนะคะ กำลังเป็นเบี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกไว้รอ สำรองไว้ อันนี้พริกใบใหม่ก็กำลังแตกออกมา พวกนี้ไม่สมบูรณ์ อันนี้ต้นนี้สมบูรณ์ค่ะ ต้นที่เราเด็ดยอดไปนะคะ เด็ดยอดเขากำลังโตแบบสมบูรณ์มาก อันนี้ต้นเล็กๆกำลังจะออกดอก อันนี้ก็มะเขืออีกต้นค่ะ ปีนี้เพาะมะเขือได้เยอะมาก ก็เด็ดออกไปซะ พวกใบไม่สมบูรณ์ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อัปเดตเบี้ยผักให้ชมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ